สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับชุดนารูโตะมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 นี่ แบบที่คุยกันไว้ คือจุ่มครั้งแรกฟรีด้วยนะบอกก่อน ใครที่จุ่มครั้งแรกฟรีได้อะไรกันบ้างมา เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าครั้งแรกเราจะได้อะไรอ๋อเราได้ตั๋วเลยอ่ะ เฮ้ย เราได้ตั๋วเอาไปลดราคาทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะจุ่ม1ครั้งนะคะ นี่ ลองจุ่มดู1ครั้ง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือได้ระดับ1ป่ะคะ เฮ้ย โห โหดมาก 9เพชร นี่ อันนี้เป็นน้องกระเป๋านะคะ โอ้ย เท่มาก ไปค่ะ 9เพชร นี่ อันนี้คือลดเรื่อยๆเลยป่ะเนี่ย จึ๊บ อ๋อ ได้ตั๋วครับ เอาไว้ลดราคานะ อ๋อ 2ครั้งค่ะ และก็ 89 นะคะ 10 ครั้ง ตึ๊บ ได้ตั๋วลดราคา ชึบ โอ้โห ตั๋วเยอะเกินไปไหมอ่ะ <laughs> โอเค 89 ครั้งที่2ค่ะ ลด 50% ประมาณอย่างละ2ครั้งอะทุกคน ชึบ อุ้ยค้างแล้วนี่ โอ้โห สุดยอด โอเคค่ะ เดี๋ยวจุ่มต่อเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือจะใช้ตั๋วนะคะ ใช้ตั๋วทั้งหมดที่มี ใช้ได้ 18 ใบค่ะ เรามี 19 เนอะ 72 เพชร ชึบ สกินปืน เออมันหน่วงๆนะ อันนี้มี 9 ตั๋วค่ะ 126 เพชร ตึ๊ด โอ้โห ตั๋วล้วนเลย <laughs> 9 ตั๋ว 126 เพชรครับ เฮ้ย ได้แล้วอันที่2 โอ้ สกินปืนก็มีนะนี่ โอ้โห เมื่อกี้คือแบบทองเรียงๆเลยอะ ทำไมไม่ได้อันอื่นวะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นไอซ์วอล โอ้โห น่ารักมากเลย มันไม่ได้น่ากลัวหรอก มันเป็นวิถีของนินจา เปรียวไหม เอาใหม่ 144 อันนี้ใช้ 6 อันเองนะ จึ๊บ เป็นสกินปืนนะคะ กับตั๋วเหมือนเดิม 126 เหมือนเดิมนะจ๊ะ ตั๋วเหมือนเดิมอีกแล้ว โอ้โห ตั๋วล้วนแรงงี้ <laughs> ไปค่ะ อันนี้ใช้ 9 ตั๋ว 126 จึ๊บ จุ่มตั๋วได้ตั๋ว เอาตั๋วไปจุ่มแล้วก็ได้ตั๋ว แต่เสียเพชร <laughs> เฮ้ย อันที่3มาแล้ว เนี่ย ทำไมเราต้องได้อันแรกอ่ะ ทำไมเราไม่ได้อันต่อไปอ่ะ งงมาก เย้ อันนี้เป็น อะไรอ่ะ ยิง ว้าว โอ้ เท่มาก เป็นท่าทางทุกคน เท่โคตร ไปกันต่อ อย่ารอช้า ได้สกินปืนครับ 126 เพชร ไปกัน ได้ตั๋ว <laughs> ตั๋วอีกแล้ว ไป ตั๋วอีกแล้ว วันนี้เราจะพูดคำว่าตั๋วอีกแล้วแบบกี่ล้านครั้ง คอนโดว่าไงคะ ตั๋วอีกแล้ว2ล้านครั้งถ้วน <laughs> ไปกันต่อ ฮึบ โอ้โห มันหน่วงๆนะวันนี้ หรือว่าแบบพอเรากดข้าม เฮ้ย มาแล้วทุกคน เย้ อันที่4มาแล้ว ว้าว ชึบ ข้ามไปเลย อันนี้เป็นน้องสกินค่ะ เย้ หุย โอ้โห แล้วเปิดเท่เลยไง คือเท่เลยไง ว้าว M4 ทุกคน เท่มาก เท่โคตรเลย ไปค่ะ ตั๋วสุดท้ายของเราจะออกยากหรือเปล่า เรามาลองดูกัน ยากแน่เลย เพราะว่าอันสุดท้ายอ่ะ มันจะชอบออกแบบ ยากอ่ะ แบบ หมดเยอะอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบใจเย็นๆด้วย เพราะว่าถ้าเราจุ่มไว้อ่ะ เขาจะคิดว่าแบบเราใจร้อน พอเราใจร้อนปุ๊บ เขาก็จะแบบว่า ไม่ได้ เกลือ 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 อย่างนี้ เราต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ไม่ได้อยากได้ แบบเสียเพชรเท่าไหร่ก็ยอมอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วเรากัดฟันอยู่ เรากัดฟันกินมาม่าอยู่ เพื่อนนารูโตะที่เรารัก ตอนนี้ก็ไม่ได้สักที ซาสึเกะ <laughs> นารูโตะ นารูโตะไม่มาเลยอะ ให้ชื่อ โอ้โห สกินปืนฉ่ำ สกินปืนฉ่ำไม่เท่าตัวนะคะ บอกก่อน มาดิ เย้ เราต้องการันตีแน่เลย ว่าปะ เนี่ย อีก60ครั้งเนี่ย การันตีเนี่ย เฮ้ย ไม่การันตีทุกคน เฮ้ย เกม Free Fire ไม่ได้ล็อกนะเนี่ย เอาดีๆ เฮ้ย เราไม่การันตีอ่ะ เย้ ได้มาแล้ว ชุด ชิมชิมวิ่งมา วิ่งมา ชึบ แปลงร่าง เนี่ย เท่จัด กดเปิดเลย นี่เลยนะคะ ก็มีเสื้อกางเกงรองเท้า แล้วก็เป็นหัวนะคะ แล้วก็เป็นท่าแปลงร่าง แล้วก็เป็นหน้าปกนะคะ นี่กระเป๋านะคะ กระเป๋าก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เรารู้สึกว่าน่าจะ ใหญ่ไป นี่คือสิ่งที่เราได้มาทุกคน ได้อะไรนะ สักกล่องสกินปืนตรึมเลยตรึมเลย เยอะมาก ไหนเพื่อนใครอยากรู้ไหม ชิบ เชดแค่ อันนี้แปลงร่าง เฮ้ย ลีร่างทอง เจอกันในเกม แปลงร่าง ฮึบ
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มารีวิวเซตนารูโตะนะคะ ที่เราไปจุ่มมานะคะ แล้วนะคะวันนี้เราสุ่มมาค่ะ สุ่มมา2คน เรามากับน้องคนหนึ่งนะคะ
เบอร์สองแล้วเบอร์สองเป็นใคร
แล้วเราก็สุ่มมา 2 คน สุ่มที่แปลว่า
เธอเป็นใครเบอร์สอง
ไม่ได้กดเข้าตี้นะคะสุ่มมาเลยนะคะ
เธอบอกเราว่าเธอเป็นใคร ทำไมเธอมีสัญลักษณ์อันนี้
ก็คือ มาหาเอาหน้างานเลย แล้วก็เจอพี่ชายคนนี้นะคะ ทักเราว่าเราเป็นใคร เดี๋ยวไปดูคลิปกัน สนุกมาก
เธอเป็นใครเธอ
ใช้ปืนแล้ว
เบอร์สองเป็นใครอย่างไรอู้เบอร์สองเป็นใครวะ
แมปพีคนะคะ มีหมู่บ้านของนารูโตะเข้ามาใหม่ด้วย
อืมเขาเป็น ครีเอทีฟหรือเปล่า
ไม่ใช่
เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เปล่าต้องมีตัววีนำหน้าด้วย
ไม่ใช่อีก
เธอบอกเรามาเธอเป็นใคร
โอ้ย <laughs>
น่ะกูมัวแต่คุยกับเขาแม่งไม่ได้โดดเลย
คือเขาแบบว่า
เธอบอกเราได้ยังว่าเธอเป็นใคร
พี่เขาอยากรู้มากว่าเราเป็นใคร
เราสงสัยในตัวเธอมาก
สงสัยก็มา
เธอรู้ไหม
ตอนนี้น่าจะมีคน โอ๊ย
อุ้ย กูชุบครับดอกนี้กูชุบครับ แป๊บนึงอุ๊ดแป๊บนึงแป๊บนึงอุ๊ดแป๊บนึง
<laughs>
ไปใครยิงใครยิง
ชอบชอบชอบ
มันอยู่ไหนเอ้า
คือแบบว่า ชุบครับ ชุบครับขอบคุณนะคะ
ดาวไหมดาวไหม ชุบได้นะชุบได้นะก็นึงอดใจไว้แป๊บนึงอดใจไว้อดใจไว้
อดใจไว้ <laughs> น้องเราเดินไปยิงนะคะแล้วเขาก็ตุยนะ
มี ตัวบ้านเอวบ้านเอวบ้านเอว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงไปช่วยน้องต่อก่อน
ฉีกข้างไหนฉีกข้างไหน
จึ๊บ
ลงลงลง
โอเคเดี๋ยวเราเก็บปืนก่อนละกันนะ ไม่แน่ใจว่าเหมือนจะมีอีกคนนึง ไม่เป็นไรค่ะ ชุบน้องก่อนเลยละกัน เย้ จังหวะนี้บอกเลย เรียบร้อยค่ะไป
สวยสวย
1คิวกันนะคะ ตี้เรา บอกเลยว่าตี้นี้นะคะ เขาน่าจะมากัน2คนนะ ส่วนเราก็สุ่มมา2คน
โห
แต่เขาอยากรู้มากว่าเราเป็นใคร อยากรู้สุดๆอะทุกคน <laughs> มาค่ะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมารีวิว M4 ด้วยทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย skin ปืนใหม่ skin ปืนใหม่นะเธอหยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึงเธอหยุดแป๊บนึง
<laughs>
โหแม่งโคตรสวยเลย AK
แปลงร่าง เฮ้ย
โอ้โห
<laughs> ชอบชอบชอบ
ไปเราจะไม่ให้เธอตายเราจะไม่ให้เธอ
A few moments later.
จากที่เราฟาร์มกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราไปเปิดคนกันเลยดีกว่า นี่เลย นี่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  โอ้โห บอกเลยว่ายิงไกลไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าปืนนี้ลดระยะนะคะ
เขาสวยด้วยนะ
ก็เลยอาจจะยิงไกลได้แบบเจ็บน้อยที่สุด <laughs> นี่ค่ะ โอ้โห
ไม่สวยจริงๆว่ะ
ต้องงัดหัวเอานะคะ จังหวะนี้ใช้ skill
ใช่แล้ว
ปึ้ง นี่ ปานมหาวายุจังหวะนี้
แต่เขาไม่ได้ skin อ่ะเขาเล่นเฉย
โอ้โห เรียบร้อย เก็บไป2 ครับแล้วเพื่อนเขามาจังหวะนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนปืนสักครู่หนึ่งนะคะ ยิงไปเลย เรียบร้อยหมดเตียค่ะ นอน
รถทีมเราจะสนใจ TikTok แป๊บนึง
ของแท้ ก็ skin ปืนนี้นะคะเป็น skin ปืน M4 เนี่ยค่ะเจาะเกราะ2 อัตราการยิง 1ลดระยะนะคะด้วยความที่ว่าเห็นเมื่อกี้เลยนะคะระยะเราจะแบบยิงได้น้อยมากเลยอ่ะน้อยนิดมากเลยนะคะแล้วก็
เข้าหลังแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน แต่งแล้วเหรอ ไหว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
skin ปืนนี้นะคะเป็น skin ปืนที่เท่มากมีเลข999 ด้วยโคตรเท่อะค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะนารูโตะนี่ต้องใช้กับร่างนี้เลยนะคะโอ้โห
เออยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไหว เธอ เรารู้จักเธอด้วย หยุดก่อนแป๊บนึงได้ไหม
เพื่อนบอกว่าให้เรารอแต่เรารอไม่ได้แล้วค่ะเราต้องเข้าวงแล้วค่ะจังหวะนี้ <laughs> ต้องเข้าวงแล้วนะแบบนี้โอเคค่ะ
แนนนี่เอาจริงเนี่ยเขาลง
นี่นะนี่เอาจริง
5วันที่แล้วเนี่ย
มาดิลาดเพื่อนไปอีกหนึ่ง <laughs> ขอโทษนะเพื่อนขอโทษที่ร้านนะคะ พุ่งไปเลยนะคะเข้าวงไป
เฮ้ยเขาน่ารักจริงๆนะเว้ย
มาว่ะ นี่เขาชมไม่เลิกเลยอ่ะเขาบอกว่าเราน่ารักด้วยทุกคน
เออ
เขินจนตัวลอยแล้วค่ะจังหวะนี้ดีนะอ้วนลอยมาขึ้น
แค่เสียงก็น่ารัก เดี๋ยวดูผู้ติดตาม49,000อ่ะ
เอาดีนี่ค่ะส่องต๊อกตอกฉ่ำเลยอ่ะ
จริงเขาน่าจะอัดคลิปอยู่มั้ง
เขาน่าจะทีมอยู่อุ้ยเก่งเก่งเก่งถูกด้วยถูกด้วย
ได้คอนเทนต์ไหม
ได้คอนเทนต์ไหมอ่ะ
เออจริงพี่จริง
ได้แน่นอนคลิปเนี้ย
รอคลิปแน่เลยอันเนี้ย
เขาชื่อนี้จริงๆด้วย
เขาชื่อนี้จริงๆใช่ค่ะชื่อนี้เลย
ใช่พี่เจอปะ
เออเจอเขาชื่อนี้จริงๆด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่เลย
เนี่ยเขาเพิ่งลงคลิป5วันที่แล้วเนี่ย
5 วันเลยเหรอคะเพิ่งลงวันนี้เองค่ะ
สุ่ม อะไรวะเนี่ย
มารีวิวชุดใหม่อะพี่ก็อาจจะมารีวิวชุดใหม่ก็ได้นะ
6 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเขาลงคลิปใหม่
บอกให้เขาลงคลิปใหม่ลงวันนี้เลยค่ะ
เนี่ย 6ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
ก็อาจจะมารีวิวชุดก็ได้พี่
ลืมลง
ลงเฉยๆ
เออเขารีวิวชุดเปล่า
รีวิวชุดมา อุ๊ยเขาเก่งนะ
ไม่น่าได้แน่เลยเสียเพลงที่มันดังอ่ะเขาต่อ
เขารีวิวแน่เลย6ชั่วโมงที่แล้วเขาเพิ่งลงคลิปไปเนี่ย
นี่ นี่เขารีวิวแน่เลยโอ้ เอาดีเก่งเกินโอ้ยโดนค่ะ
เดี๋ยวเห็นแล้ว
อยู่ข้างในตู้จังหวะนี้ไปเลยนี่
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เรียบร้อยหลังเข้าหลังไหนวะหลัง หลัง หลังไหนหลังวะ
ทั้งแสง
เอาหน้าก่อนเอาหน้าก่อนตอนเนี้ย <laughs> หน้าก่อนเฮ้ย นี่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 โอ้โหงัดหัวไม่ขึ้นเลยฮะเขาแนบยิงอ่ะเราแบบได้นัดเดียวเองอ่ะ ตั้งไงมองมาค่ะดันไปแต่ดันไปตรงๆไม่ได้นะรู้สึกว่าแบบ นี่ กระแสมหาวายุ30 damage โคตรเท่อะทุกคนเป็น skill ที่แบบว่า patch นี้เป็น patch ที่สนุกมากทุกคนแล้วก็ชอบมากด้วยเฮ้ยว้าว
มันอยู่ไหน
เข้าหัวไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไง
ทางแสง
พันยาไปก่อนแต่ว่าเราได้ยินคนมาใกล้ๆนะคะได้ยินเสียงเท้าแป๊บนึงนะ
โอ้โหทางแสงขึ้นแล้ว ทางแสงขึ้นแล้วใจเย็นเด้อเอ้ยแนนี่ครับเท้าขึ้นครับ
นี่นี่นี่ นี่เรียบร้อยจริงด้วย
ทำไมครับ
ยิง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  เราจะกันไม่เอา
เอาไม่ดาวไหม
ตุยด้วย เอาตาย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 กระแสมหาวายุตุยนะบอกก่อน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ขึ้นเลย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 
ขำมากแล้วก็เราหายเลยอ่ะแบบเนี้ยทุกคน โอเค ไปค่ะเก็บคลังแสงอีกแยะคลังแสงอีกแยะ อันนั้นยังไม่ได้เปิดเลยมีอีกแหละซ่อมเกาะไปเลยนะคะนี่เก็บเกาะสีมาทุกคนจังหวะนี้ เจาะไอ้บอกก่อนนี่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปหากระสุนสีแดงนะคะในตู้เพราะว่ากระสุนสีแดงนี่แบบว่า
ไม่มี AK แล้ว
อันนี้มากเลยจะหมดละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปค่ะไปกันต่อจังหวะนี้วิ่งเข้าวงไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ M4 ของเรายังไม่ได้อัพ3เลยทุกคน โอ้โห วิ่ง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 ไป
พี่แนนครับพี่แนนพี่แนนพี่แนนเอาซีบับอะครับ
พี่แนนว่าไป
เอาซีบับครับถ้าเอาซีบับหยุดหยุดหยุดได้หน่อยหน่อยครับหยุดหน่อยหยุดหน่อย
จิบ ชิปอัพเหรอชิปอัพ อ่ะชิปอัพเลยนะ โอเคเอาค่ะเอาค่ะ นี่เขาใจดีด้วยขอบคุณนะคะโอ้ใจดีด้วยใจดีด้วยทุกคนดูดิ
ข้างล่างมีตัวครับข้างล่าง
เอ๊ะลาดอีกแล้วทุกคน
วีรบุรุษตัวสุดท้าย
เราลาดอีกแล้วทุกคนทำไมเราขี้ลาดแบบนี้
โอ้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นี่ไม่เป็นไรเขาด้วย เห็นสาวให้คิวเลยนะได้ดินี่นี่นี่โอ้เข้าหัวเป็นไง
ได้ครับไม่เป็นไรครับ เออมีคน
เวอร์มากทุก คนเราเวอร์มาก
M4 M4 ปืนใหม่อ่ะเห็นไหมเห็นปืนใหม่ปะ
มาดิซ้ำไปจัดปะ นี่ตั้งไอ้วอลเก็บของครับจังหวะนี้อ๋ออยู่ข้างบนค่ะเพื่อน mark ให้ด้วยโอ้โหเพื่อนก็โคตรใจดีอ่ะเพื่อนโคตรเสิร์ฟอ่ะ
มาตี้มาตี้มาตี้
แต่อันนี้เพื่อนร้านเรา
เอาที่หนึ่งแล้ว
เฮ้ย ที่หนึ่งไวมากทุกคนเย้ เก่งมากเก่งทุกคนเลย บวก67เลยเหรอเยอะมากเลยอ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่คนที่เล่นด้วยกันด้วยนะคะบอกเลยว่านิสัยดีมากขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ